หน้าหนึ่งเช้านี้ สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ ไปรษณีย์ไทยส่งทุกความสัมพันธ์สู่ทุกความสำเร็จ และขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ข่าวหน้าหนึ่งเช้าวันนี้คุณวิภาวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะเราจะเริ่มจากเมื่อวานนี้นะมีสรุปคำบรรยายอย่างเป็นทางการของฝ่ายไทยค่ะที่ชี้แจงสถานการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา นะแล้วก็มีการพา คณะทูตนะคะคณะอุปทูตนะคะเจ้าหน้าที่ทูตทหารนะรวมไปถึงสื่อต่างชาตินะคะไปลงพื้นที่จริงนะดูความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะแต่ว่าเราวกกลับมาฟัง สรุปคำบรรยาย ก่อนนะคะเมื่อวานนี้ศุกร์ที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะซึ่งผู้ร่วมแถลงข่าวเนี่ยนะนอกจากจะมีเจ้าหน้าที่ทหารนะจากกรมข่าวทหารบกนะโฆษกกองทัพบกรองแม่ทัพภาคที่2นะคะยังมีผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะคะคุณรัชชารีจันทร์นะที่อยู่ในทีมแถลงข่าวนะคะ เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตลอดจนแสดงบทบาทของกองทัพไทยในการรักษาอธิปไตยแล้วก็ดำเนินการอย่างสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศค่ะเน้นย้ำถึงความตั้งใจของไทยในการแก้ปัญหาโดยสันติวิธีผ่านกลไกทวิภาคีนะคะคราวนี้มาเข้าประเด็นสำคัญนะเขาก็ลำดับเหตุการณ์แล้วก็ข้อเท็จจริงก็คือต้นปี68ไปจนถึงกรกฎาคมปี68นะฝ่ายกัมพูชาก็เริ่มใช้ยุทธวิธียั่วยุในหลายรูปแบบนะคะเช่นนำพลเรือนของตนเองเนี่ยเข้าพื้นที่พิพาทนะเผาสิ่งปลูกสร้างเชิงสัญลักษณ์นะขุดคูติดต่อแล้วก็ลักลอบวางทุ่นระเบิดสังหารหรือ PMN2 นะในเขตไทยทำให้ทหารไทยบาดเจ็บถึง2รายด้วยกันนะคะคราวนี้วันที่ 28 พฤษภาคมเนี่ยก็เริ่มมีการปะทะด้วยอาวุธในพื้นที่ช่องบก นะ24 กรกฎาคมกัมพูชาก็เปิดฉากยิงที่ปราสาทตาเมือนธมค่ะตามด้วยการใช้ปืนใหญ่แล้วก็จรวดหลายลำกล้อง BM21 นะที่เราเห็นตามภาพข่าวกัน ยิงเข้าเป้าหมายพลเรือนไทยนะซึ่ง ลึกจากชายแดนเนี่ย10 ถึง 30 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะคุณผู้ฟังดิฉันย้ำนิดนึง10 ถึง 30 กิโลเมตรเท่านั้นนะไม่ได้เป็นร้อยๆกิโลเมตรอย่างที่เป็นข่าว fake news นะคะคราวนี้เป้าหมายที่ถูกโจมตีเนี่ยรวมถึงโรงพยาบาลปั๊มน้ำมันโรงเรียนร้านสะดวกซื้อและหมู่บ้านในจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์อุบลราชธานีนะส่งผลให้มีพลเรือนเสียชีวิต36รายรวมเด็ก1รายค่ะและบาดเจ็บ15รายมีการอพยพนะประชาชนเนี่ยกว่า 150,000 คน นะคะคราวนี้ไปดูที่การตอบโต้ของฝ่ายไทยกันบ้างนะไทยก็เข้ามาดำเนินการภายใต้ หลักของสากลนะคะตามมาตรา 51 นะของกฎบัตรสหประชาชาตินะการตอบโต้เนี่ยมีเป้าหมายจำกัดเฉพาะเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาไม่มุ่งรุกล้ำหรือโจมตีพื้นที่พลเรือน นะก็เน้นหลักตามกฎหมายระหว่างประเทศค่ะคราวนี้ไทยมีการหลีกเลี่ยงการโจมตีจุดที่ฝ่ายกัมพูชาตั้งอาวุธในชุมชนนะแม้เป็นเป้าหมายทางทหารเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียแก่พลเรือนนะคะแล้วก็ในส่วนของสถานการณ์ปัจจุบันก็ตั้งแต่ 28 ถึง 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยแม้จะมีการตกลงหยุดยิงที่มาเลเซียตามที่เราเห็นในข่าวนะแต่กัมพูชาก็ยังละเมิดข้อตกลงยิงปืนใส่หลายจุดในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ศรีสะเกษนะคะคราวนี้มาที่ 31 กรกฎาคมนะคะมีการตรวจพบบอกว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีการเสริมกำลังใช้โดรนบินล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยอย่างมีนัยสำคัญ นะแล้วก็ การตอบโต้ข้อกล่าวหาของกัมพูชานะคะเขากล่าวหาเราว่าไทยรุกรานและใช้กำลังเกินขอบเขตในส่วนของข้อเท็จจริงนะคะไทยปฏิบัติภายใต้กฎหมายสากลและไม่ได้รุกรานก่อนนะคะแล้วก็ผู้ฟังน่าจะเห็นภาพข่าวที่เขาบอกว่าเราเนี่ยใช้อาวุธเคมีที่เป็นสารสีชมพูแล้วพ่นออกมาทางเครื่องบินนะคะข้อเท็จจริงก็คือเป็นเท็จโดยสิ้นเชิงค่ะไทยเป็นภาคีอนุสัญญา CWC นะคะและภาพที่เผยแพร่เนี่ยมาจากเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาปี 2022 นะส่วนข้อกล่าวหาที่บอกว่าเราใช้ F16 กับ MK84 เนี่ยข้อเท็จจริงก็คือไทยใช้เฉพาะอาวุธจำเป็นนะคะเฉพาะเป้าหมายทางทหารภาพ MK84 เนี่ยที่กัมพูชาเผยแพร่เป็นระเบิดเก่าจากยุคสงครามเวียดนามไม่ใช่จากปฏิบัติการปัจจุบันนะคะในส่วนของข้อสรุปก็คือฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มการใช้กำลังทั้งยิงใส่เป้าหมายพลเรือนอย่างจงใจนะฝ่ายไทยปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดแล้วก็ยึดมั่นในสันติวิธีค่ะขอให้ประชาคม ระหว่างประเทศเนี่ยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็เรียกร้องให้กัมพูชาหยุดการบิดเบือนข้อมูลนะคะแล้วก็ร่วมแก้ปัญหาผ่านการเจรจาทางการทูตนะคะคราวนี้เมื่อวานนะโฆษกของกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีนะท่านก็เผยว่า เขานำคณะทูตนะของทั้ง 23 ประเทศนะคะลงพื้นที่ทั้งหมด 3 สถานที่ด้วยกันนะซึ่งได้รับผลกระทบจากอาวุธทางทหารของกัมพูชานะเป็นพื้นที่ของพลเรือนไม่ได้เกี่ยวข้องกับพื้นที่การรบนะคะซึ่งที่แรกเนี่ยเป็นปั๊มน้ำมันนะก็ได้เห็นสภาพพื้นที่จริงซึ่งอยู่ห่างจากแนวชายแดนที่มีการใช้กำลัง ถึง 30 กิโลเมตรค่ะส่วนจุดที่ 2 ก็คือสถานพยาบาลนะมีความสำคัญมากในด้านกฎหมายสากลโดยโรงพยาบาลเนี่ยได้รับผลกระทบแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้จัดการอพยพไปก่อนแล้วนะคะจุดนี้จึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะแล้วก็จุดที่ 3 คือศูนย์พักพิงชั่วคราวนะเพราะการใช้อาวุธเกินขอบเขตจากที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบมากเกินความจำเป็นนะคะแล้วท่านก็บอกว่ากิจกรรมเมื่อวานเนี้ยต้องการจะสื่อให้เห็นข้อเท็จจริงไม่มีการปิดบังหรือปรุงแต่งสู่สังคมภายในและภายนอกในภายนอกประเทศหรือว่าประชาคมโลก นะว่าไทยนั้นคือผู้ถูกกระทำแล้วก็ไทยเนี่ยปฏิบัติตามกรอบกติกากฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดค่ะ
มาดูที่ประเทศญี่ปุ่นหน่อยเกี่ยวกับพายุ นะคะซึ่งพายุตัวนี้ไม่เกี่ยวกับประเทศไทย นะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะพายุโซนร้อนกรอซา เคลื่อนตัวเข้า ภูมิภาคคันโตอาจกระทบกับกรุงโตเกียว ช่วงวันเสาร์นี้ เตรียมรับมือฝนตกหนักคลื่นลมแรง นะคะก็อาจจะมีแม่น้ำล้นตลิ่งมีดินถล่มด้วย นะคะ NHK รายงานว่ากรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นออกประกาศเตือน พายุโซนร้อนกรอซากำลังเคลื่อนตัวขึ้นทางเหนือด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเมื่อช่วงเช้า เมื่อช่วงค่ำวันศุกร์พายุกำลังเคลื่อนตัวสู่ทางตะวันออก ของเกาะ ฮาจิโจจิมะ ห่างจากภูมิภาคคันโต รวมถึง กรุงโตเกียวนะคะพายุจะเข้า ใกล้ภูมิภาคคันโตในช่วงวันนี้ค่ะคือเสาร์ที่2สิงหา และอาจส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่ รวมถึงภูมิภาคโทโฮคุทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ อาจจะมีลมกระโชกแรงฝนตกหนัก บริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกของภูมิภาค โตโฮคุอาจมีปริมาณฝนสูงถึง120มิลลิเมตรภายในเย็นวันเสาร์ ส่วนภูมิภาคคันโตอาจมีฝนสะสมราว100มิลลิเมตรก็ขอทางการญี่ปุ่นนี่เขาเตือนเลยนะคะ เตือนให้ประชาชนเขาที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยเตรียมความพร้อมและติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการเฝ้าระวังคลื่นสูงดินถล่ม น้ำท่วมในที่ลุ่มต่ำและระดับน้ำในแม่น้ำอาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องน่ากลัวนะคะญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขามีพายุฝนมีฝนตกหนักมีน้ำท่วมมีน้ำ ทะเลนะคะพัดเข้ามาในฝั่งเนี่ยนะคะน่ากลัวนะคะนี่เขาก็ให้ ประชาชนเตรียมพร้อมแล้วสำหรับภูมิภาคคันโต นะคะภูมิภาคโทโฮคุด้วยนะคะ คุณวิภาวรรณเชิญต่อเลยนะคะ
แล้วก็ไปต่อที่ครม.ค่ะ มีถกนัดพิเศษนะไฟเขียวเกี่ยวกับงบกลางที่จะเยียวยาเจ้าหน้าที่ประชาชนในเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชานะส่วนคุณภูมิธรรมก็เผยว่าได้มากกว่าหลักเกณฑ์เดิมนะคะเตรียมที่จะชงครม.ในสัปดาห์หน้าเพื่อเคาะตัวเลขนะคะ
อันนี้เรื่องของการ จับกุมยานะคะ พ่อค้ายาเขาสุดปล่อยเมียผมไป แล้วก็ก้มกราบตำรวจบอกว่าขอรับผิดแทน นะคะอันนี้สภ.เมือง พัทยานะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง จับ ผู้ต้องหา4ราย นะคะนายแปะมียาไอซ์ 7.3 กรัมยาบ้า1เม็ด นางสาวจียาบ้า5เม็ดและไอซ์ 0.4 กรัมนายสอยาบ้า8เม็ด ไอซ์ 6.3 กรัมและนายโต้รับหน้าที่ทำนำยาเสพติดมาส่งให้นายสอ ตรวจ นะคะ ตรวจปัสสาวะด้วย นะคะปัสสาวะสีม่วง นะคะ ขยาย จะสอบสวนและก็ขยายผลเพิ่มเติม นอกจากนี้รายงานข่าวยังบอกว่าระหว่างจับกุม ก็เป็นไปอย่างตึงเครียดเนื่องจากผู้กระทำผิด นั่งคุกเข่ายกมือไหว้ขั้นกราบเท้าเจ้าหน้าที่อ้อนวอนขอให้ปล่อยตัวเมียไปส่วนตนเองจะขอรับผิดเพียงผู้เดียว แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้นะคะ ปล่อยไม่ได้นะคะเพราะว่าในตัวก็มีสิ่งเสพติดอยู่ด้วยนะคะ อันนี้คือเรื่องเล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ช่วง 5 ทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ คุณกีตาร์ต่อนะคะ
ไปต่อที่ข่าวเรื่องคลิปเสียงนะคะล่าสุดก็มีความคืบหน้านะภายหลังจากการประชุมกว่า1ชั่วโมงปมคลิปเสียงระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและสมเด็จฮุนเซนนะด้านนายวัชรินทร์ภานุรัตน์ค่ะรองอธิบดีอัยการสำนักงานสอบสวนนะคะเปิดเผยว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการเชิญตัวพยานทั้งหมด6ปากด้วยกันมาสอบปากคำเพิ่มเติมโดย6คนนี้ค่ะเป็นคนไทยประกอบด้วยนายสมคิดเชื้อคงผู้กล่าวหา ตำรวจไซเบอร์ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของ Facebook นะคะ เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์รวมไปถึงพยานจากส่วนกลางมาให้ความคิดเห็น ส่วนการเรียกสอบปากคำนายกยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นคุณผู้ฟัง เนื่องจากจะต้องสอบปากคำฝ่ายผู้ร้องให้แล้วเสร็จก่อนจึงจะเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามหากสัปดาห์หน้าเนี่ยไม่สามารถสอบปากคำพยานได้ทัน ก็จะมีการขยายเวลาให้เพิ่มอีก1สัปดาห์ แต่ยืนยันว่าคดีนี้จะพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมค่ะ ก่อนที่จะมีการเสนออัยการสูงสุดเป็นผู้ชี้ขาดสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องนะหากอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้อง คดีนี้จะถือว่าสิ้นสุดนะคะ ส่วนหากทางสมเด็จฮุนเซนเนี่ยอ้างว่า Facebook ดังกล่าวเป็น Facebook ปลอมนั้น ก็สามารถทำได้แต่ตำรวจไซเบอร์สามารถยืนยันหลักฐานความชัดเจนกับ Facebook นี้ได้นะคะ ว่าใครเป็นผู้ใช้หรือผู้โพสต์นะส่วนจะสามารถออกหมายจับได้หรือไม่นะและกระบวนการขั้นตอนการออกหมายแดงและส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยจะต้องรอให้ทางอัยการสูงสุดวินิจฉัยให้แล้วเสร็จก่อน แต่เชื่อว่าอีกไม่นาน ในส่วนของกรณีในคลิปเสียงที่มีการพาดพิงถึงแม่ทัพภาคที่2นั้นนะเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ทางอัยการไม่ขอก้าวล่วงนะคะ แล้วก็ล่าสุดพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1นะท่านก็เผยว่ามีหลักฐานเพียงพอที่สามารถดำเนินคดี หลังจากที่อัยการสูงสุดมอบหมายให้เป็นพนักงานสอบสวนในคดีนอกราชอาณาจักร ส่วนรายละเอียดไม่สามารถเปิดเผยได้เบื้องต้นตำรวจสอบแล้วค่ะ ขณะมีการโพสต์แอดมินทั้ง4คนก็อยู่ในประเทศกัมพูชาค่ะ
มีขอความช่วยเหลือมาคุณอภิเษก ถ่านไดชาร์จหมด1มมขอไข่5624ได้รับความช่วยเหลือแล้วจากเพื่อนจิตอาสาแท็กซี่เขียวเหลืองมม้าดอยชดา1872ก็ขอขอบคุณในน้ำใจนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้คุณผู้ฟังน่าจะเห็นข่าวเกี่ยวกับกริปเพนนะคะ แล้วก็ทางสวีเดนนะที่มีข่าวออกมาว่าเหมือนมีการระงับนะเกี่ยวกับการจัดหาเครื่องบินนะคะจากกรณีที่สื่อกัมพูชาและเว็บไซต์ด้านการทหารของมาเลเซียนะมีการรายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศของสวีเดนค่ะได้ปฏิเสธที่จะยอมรับคำขอล่าสุดของไทยนะในการจัดหาเครื่องบินขับไล่กริปเพนรุ่น แจ๊สนะขีด39 CD เนี่ยนะเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่กองทัพอากาศไทยได้นำเครื่องบินสวีเดนไปใช้ในงานจริงเป็นครั้งแรกระหว่างการปะทะอย่างตึงเครียดนะคะตรงข้าม ตรงชายแดนไทยกัมพูชานะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ Facebook ของ Embassy of Sweden in Bangkok เนี่ยนะคะของสถานเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทยนะมีการโพสต์ข้อความระบุว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวที่แพร่หลายไปในขณะนี้เกี่ยวกับการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริพเพนนะคะโดยกองทัพอากาศไทยนะขอเรียนว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆเพื่อระงับการจำหน่ายเครื่องบินขับไล่ให้แก่ประเทศไทยค่ะ
อันนี้ขอถามข่าวถึงคนนี้ค่ะขอความช่วยเหลือมาก่อนหน้านี้คุณปัทมาพร รถแบตหมด อันนี้เป็นรถไฟฟ้านะคะต้องการลาก ไปจุดชาร์จ ห่างออกไปประมาณ10 กม.เชือกลากไม่มี รถยนต์ส่วนบุคคลเนต้า นะคะป้ายทะเบียนยังเป็นป้ายแดงอยู่เลยขอไข่2197สมุทรปราการ จอดอยู่ถนนศรีนครินทร์ขาออกลงจากสะพานข้ามแยกสีเอี่ยมมาเล็กน้อยอยู่ช่องทางด้านซ้าย นะคะจุดชาร์จไฟอยู่ประมาณ ห่างไปประมาณ10 กิโลจากจุดที่รถคันนี้จอดอยู่ คือลงจากสะพานข้ามแยกสีเอี่ยมมาเล็กน้อยเป็นศรีนครินทร์ขาออก รถ เนต้า สี ป้ายแดงป้ายสีแดง ขอไข่2197ขอทำข่าว มีความคืบหน้าแล้วหรือยังส่งข่าวเราหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าใครผ่านไปเจอรถคันนี้ยังจอดอยู่ตรงนี้ช่วยคุณปัทมาพรด้วยนะคะ
แล้วก็ไปดูข่าว น่ารักกันบ้างนะแล้วก็ช่วยฮีลใจกันบ้างนะคะเมื่อวานนี้นะกองทัพภาคที่2ก็เผยภาพขอบคุณทุกกำลังใจจากน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะเหล่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีการส่งมอบโปสการ์ดน่ารักมากเลยคุณผู้ฟังเพราะว่าวาดเองระบายสีเองนะคะให้กับพี่ๆทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะเพื่อที่จะได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังสุดความสามารถกันต่อไปนะคะส่วนอีกข่าวนึงนะคะเป็นน้ำใจเหลือเกินของพ่อค้าแม่ค้าร้านซักอบรีดนะคุณผู้ฟังซักอบฟรีนะคนไทยต้องบอกว่าไม่แล้งน้ำใจจริงๆเจ้าของร้านใจดีค่ะเปิดให้บริการซักอบฟรีนะคะเพื่อช่วยผู้อพยพทหารจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชานะแล้วก็เห็นใจที่บางคนเนี่ยไม่ทันได้เตรียมตัวนะคะบางคนพกเสื้อผ้ามาแค่ไม่กี่ชุดเท่านั้นก็ตั้งใจจะให้บริการฟรีไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้อีกข่าวหนึ่งนะคะเป็นข่าวของกองทัพไทยเขามีการโพสต์ชื่นชมผู้หมวดท่านหนึ่งค่ะซึ่งเกษียณอายุราชการไปแล้วนะแต่หัวใจยังพร้อมสู้เพื่อชาติไทยนะคะโดยระบุว่าอีกหนึ่งเรื่องราวแห่งความเสียสละของผู้หมวดวัยเกษียณค่ะซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสรรพวุธ ของกองทัพอากาศนะคะที่อาสาเข้าร่วมภารกิจประกอบไข่ยักษ์นะเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการทางอากาศตลอดช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมในความเสียสละและความทุ่มเทของท่านนะสมเป็นทหารอาชีพอย่างแท้จริงค่ะ
คุณสุชาติวงศ์ชาลี นะคะ ครับ คุณสุชาติวงศ์ชาลี ขับรถ ยนต์นั่งส่วนบุคคลสีดำ8กไก่นหนู1756ผู้โดยสารลืม iPhone นะคะ รายละเอียดไม่บอกกันแล้วกันนะคะตัวเครื่องสีอะไรใส่เคสไหมถ้าใส่สีอะไร เข้าใจว่าน่าจะเป็นผู้โดยสารที่เรียกผ่านแอป นะคะคุณสุชาติวงศ์ชาลีเนี่ยเป็นรถแอปนะคะ8กไก่นหนู1756เมื่อวานมีผู้โดยสาร เรียกผ่านแอป ให้ไปรับที่ซอยทองหล่อ ซอยย่อยที่10ไปส่งที่สุขุมวิท36ประมาณ 4:00 นลืมโทรศัพท์มือถือทิ้งเอาไว้เป็น iPhone แต่รายละเอียดของเครื่องเป็นยังไงเจ้าตัวน่าจะ บรรยายได้ชัดเจนนะคะตัวเครื่องสีอะไรใส่เคสสีอะไรมีไหมเคสนะคะก็ติดต่อมาที่สปพ91หมายเลขด้วยหมายเลขโทรศัพท์1644นะคะขอบคุณค่ะคุณสุชาติวงศ์ชาลี8กไก่นหนู1756ค่ะ
แล้วก็เราไปต่อกันที่ข่าวเกี่ยวกับวัดอีกแล้วนะคะคุณผู้ฟัง อดีตเจ้าอาวาสวัดเพ่นหนีหลังถูกปลดฐานยักยอกเงินของวัดค่ะจำนวนถึง 28 ล้านบาท เมื่อวานนี้ที่วัดประชุมราษฎร์ นะอยู่ในพื้นที่ตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงานะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ทาง พระครูโสพลภัทรเวชด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอลำลูกกานะเผยถึงกรณีดังกล่าวนะคะบอกว่าได้มีการเร่งรัดให้สอบสวนพบว่าพระครูไพโรจน์ธรรมคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดประชุมราษฎร์เนี่ยมีความผิดจริงค่ะทางคณะสงฆ์จึงได้มีหนังสือสั่งปลดจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดประชุมราษฎร์ลงนามด้วยพระราชสุทธิธรรมาจารย์หรือเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีนะคะซึ่งพระครูไพโรจน์ธรรมคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดประชุมราษฎร์นะคะปฏิบัติหน้าที่ผิด จริยาพระสังฆาธิการและบกพร่องต่อหน้าที่หย่อนความสามารถในการบริหารจัดการจนทำความเสื่อมเสียร้ายแรงต่อคณะสงฆ์นะจึงอาศัยมาตราข้อที่ 55 วงเล็บ 4 ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ว่าด้วยการแต่งตั้งและถอดถอนนะคราวนี้จากการสอบสวนเงินที่หายไปเนี่ยทราบว่าเป็นเงินจำนวน 28 ล้านค่ะ ที่เป็นเงินบริหารค่าเช่าของเคหะชุมชนวัดประชุมราษฎร์ใน 28 ปีที่ผ่านมา นะโดยทางอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยก็ได้ชี้แจงนะบอกว่าค่าเช่าในเคหะวัดประชุมราษฎร์เนี่ยหายไปไม่ถึง28ล้านนะเพราะเก็บค่าเช่าได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนฐานะไม่ดีอีกทั้งเงินปัจจัยที่ได้มาทั้งหมดในสมัยเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยก็ใช้ไปกับค่าน้ำค่าไฟค่าบริหารจัดการภายในวัดนะการบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดซึ่งอาตมาเขาก็บอกว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเป็นที่ชัดเจนค่ะเพราะว่าไม่มีทั้งเอกสารบิลต่างๆไม่สามารถที่จะนำมายืนยันได้นะคะคราวนี้ในส่วนของทางคดีเนี่ยเดี๋ยวทางคณะสงฆ์จะมีการดำเนินการตรวจสอบต่อไปว่าสิ่งต่างๆที่มีการบริหารภายในวัดเนี่ยทรัพย์สินเงินทองวัดเหลือจำนวนเท่าไหร่นะก็ต้องเข้าไปตรวจสอบเรื่องของบัญชีวัดต่อไปค่ะ
ค่ะนี่คือทั้งหมดของข่าวหน้าหนึ่งเช้าวันนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ